แม้เรามองไม่เห็นทาง แม้ว่าเราไม่เข้าใจว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น แต่เราเชื่อว่าพระเจ้ารู้ดีกว่าเรา และพระเจ้าจะทำให้ทุกสิ่งเกิดผลดีสำหรับชีวิตของเรา เพราะเราเป็นลูกที่รักของพระองค์ หนังสือเล่มหนึ่งในพระคัมภีร์ที่เหมาะสำหรับคนที่กำลังเผชิญความทุกข์ยากต่างๆ คือหนังสือโยบ ผมว่ามันเหมาะเพราะหนังสือเล่มนี้สามารถหนุนใจพวกเราท่ามกลางปัญหาและความทุกข์ยากของเราได้ พระคัมภีร์บอกเราว่าโยบเนี่ยเป็นคนดีพร้อมและเที่ยงธรรม เป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าและปฏิเสธความชั่วร้าย แล้วในขณะเดียวกันนะครับเป็นคนที่ร่ำรวยมากสำหรับคนสมัยนั้น ปรากฏว่ามารซาตานมาพูดคุยกับพระเจ้าและ พูดประมาณว่าการที่โยบยำเกรงพระเจ้าก็เพราะว่าชีวิตของเขาสบายไง เพราะฉะนั้นพระเจ้าเลยอนุญาตให้มารซาตานทำลายโยบ ฝูงสัตว์ของโยบก็ตาย ลูกๆของโยบก็ตายเหมือนกัน และหลังจากนั้นในโยบบทที่สองมารซาตานกลับมารอบสองและทำลายสุขภาพร่างกายของโยบด้วย แต่อยากให้พี่น้องเราสังเกตการตอบสนองของโยบซึ่งเป็นแบบอย่างให้กับผู้เชื่อเรานะครับ พระคัมภีร์บอกเราว่าโยบกราบลงถึงดินนมัสการ ท่านว่าข้ามาจากครรภ์มารดาตัวเปล่า และข้าจะกลับไปตัวเปล่า พระยาเวห์ประทาน และพระยาเวห์ทรงเอาไปเสีย สาธุการแด่พระนามพระยาเวห์นอกจากนั้นเมื่อมารซาตานมาทำร้ายร่างกายของโยบในบทที่สองภรรยาของโยบบอกให้แช่งด่าพระเจ้า แต่โยบบอกเขาว่าเธอพูดยังหญิงโง่เขลาจะพึงพูด เราจะรับสิ่งดีจากพระเจ้า และจะไม่รับสิ่งไม่ดีบ้างหรือ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เหมือนเหมือนกันในการตอบสนองของโยบในบทที่หนึ่งและบทที่สองนั้น คือเขายอมจำนน โยบยอมจำนนต่อพระยาเวห์และพระประสงค์ของพระองค์ในชีวิตของเขา ไม่ได้หมายความว่ามันไม่เจ็บปวด ไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องง่าย แต่เราสามารถเห็นหัวใจของโยบในเหตุการณ์นี้ว่าเขายอมจำนนครับ ในบทที่หนึ่งดูเหมือนว่าโยบกำลังยอมรับว่าเขาไม่ใช่เจ้าของสิ่งใดๆในชีวิตของเขา แล้วเมื่อพระเจ้าเอาไป เขาก็ยังสามารถนมัสการพระองค์ได้ เขายังสามารถถ่อมใจลงและยอมรับในแผนการของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเขา โยบไม่ใช่คนที่จะนมัสการพระเจ้าเฉพาะเวลาชีวิตของเขาสบายเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งดีหรือไม่ดีในชีวิตของเขา เขาก็ยอมจำนนต่อพระยาเวห์นะครับ เพราะว่าเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่เราเห็นในชีวิตของโยบคือความยำเกรงพระเจ้า ผู้ชายคนนี้เคารพและให้เกียรติพระเจ้าอย่างมาก เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์เข้ามาทำบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเขา ซึ่งเขาไม่เห็นเบื้องหลังอย่างที่เราได้เห็น เขาก็ยังสามารถที่จะยอมและเชื่อในพระองค์ต่อไป เขาไม่ได้แช่งด่าพระเจ้าเหมือนที่ภรรยาบอกให้ทำ ผู้ชายคนนี้ยำเกรงพระเจ้า ผู้ชายคนนี้ไม่กล้าที่จะแตะต้องสิทธิอำนาจของพระเจ้า เขายอมจำนน เขานมัสการและเชื่อวางใจในพระองค์ต่อไป ผมว่าเหตุการณ์นี้คือผู้ชอบธรรมคนหนึ่งที่ประสบกับความทุกข์ยากต่างๆ ที่ ไม่ได้มาจากการทำบาปของเขา เป็นภาพสะท้อนของผู้ชอบธรรมผู้ยิ่งใหญ่คือพระเยซูคริสต์ การทนทุกข์ของพระเยซูไม่ได้มาจากความผิดบาปของพระองค์ เพราะพระเยซูไม่มีความผิดบาป แล้วพี่น้องจำได้ไหมครับ ขณะที่พระเยซูกำลังจะโดนจับและถูกตรึงบนไม้กางเขน พระเยซูอธิษฐานในสวนเกทเสมนีกับพระบิดาว่า ถ้าเป็นได้ขอให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์เถิด แต่อย่างไรก็ดี อย่าให้เป็นไปตามใจปรารถนาของข้าพระองค์ แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ ในพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับ เราเห็นว่าพระเยซูยอมจำนนต่อพระประสงค์ของพระบิดาสำหรับชีวิตของพระองค์ พระเยซูยอมที่จะดื่มถ้วยแห่งพระพิโรธ พระเยซูยอมที่จะถูกฆ่าตายและถูกลงโทษบนไม้กางเขน โดยเห็นแก่พระบิดาและพระเกียรติของพระบิดา ในชีวิตของโยบเราเห็นการยอมจำนนและยำเกรงพระเจ้าอย่างไร ในชีวิตของพระเยซูเราก็เห็นการยอมจำนนและยำเกรงพระเจ้าอย่างนั้น พระเยซูคริสต์มีความเหมือนโยบและยิ่งใหญ่กว่าโยบหลายเท่าอีกด้วย เพราะฉะนั้นอยากจะถามพี่น้องเราว่าเรามีความยำเกรงพระเจ้าเหมือนพระผู้ช่วยให้รอดของเราหรือเปล่า เราสามารถที่จะยอมจำนนต่อพระประสงค์ของพระเจ้าท่ามกลางความทุกข์ยากในชีวิตของเราได้หรือเปล่า ผมรู้ว่าเราไม่สามารถทำด้วยตัวเราเองได้ แต่โดยพระคุณของพระเจ้านะครับ นี่คือสิ่งที่ลูกของพระเจ้าทุกๆคนจะต้องทำกัน เพราะพระเยซูถูกลงโทษบนไม้กางเขน เราสามารถมีความมั่นใจได้เลยว่าพระยาเวห์จะไม่ทอดทิ้งพวกเราท่ามกลางความยากลำบากของเรา การที่เราจะยอมจำนนต่อสิทธิอำนาจของพระเจ้าในชีวิตของเรา ไม่ใช่การเสแสร้งว่าชีวิตเราดีหมดโลกสวยมันไม่มีปัญหาอะไร แต่คือการยอมที่จะเชื่อว่าพระเจ้ารู้ดีกว่าเรา เรากำลังเชื่อว่าแม้เรามองไม่เห็นทาง แม้ว่าเราไม่เข้าใจว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น แต่เราเชื่อว่าพระเจ้ารู้ดีกว่าเรา และพระเจ้าจะทำให้ทุกสิ่งเกิดผลดีสำหรับชีวิตของเรา เพราะเราเป็นลูกที่รักของพระองค์ ฉะนั้นนะครับพี่น้องในคลิปวิดีโอนี้อยากจะหนุนใจให้พวกเราทุกคนยอมจำนนและยำเกรงพระเจ้าเหมือนโยบ และยิ่งกว่านั้นนะครับ อยากจะหนุนใจให้พวกเรายอมจำนนต่อสิทธิอำนาจของพระเจ้าเหมือนพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของพวกเรา พระองค์เป็น